ไม้เลยมา โอ้โหว่ะสองไม้แล้ว โดดเข้าหน้าต่างอีกสามไม้ก้าวไปเอื้อ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Dead by Daylight วันนี้เรามายืนกับ ฆาตกรแช็กกี้ตุ๊กตา Good Guy กันนะครับผม โดยเป็นตัวใหม่เลยนะเราซื้อมาเมื่อวานนะแล้วเราก็จะมาเล่นวันนี้เนาะ โดย add-on ที่ผมจะเอาไปผมจะเอาอันนี้ไปเลยไม่ใช่ add-on สิ perk ที่จะเอาไปก็จะมีนี่ตะขอหายนะนะครับอันนี้ถ้าเราแขวนคนแล้ว คนที่ลงมาจากเสาเขาจะติดสถานะเวอร์วะเนาะแล้วถ้าเขารักษาจนเสร็จปุ๊บเขาจะซ่อมเครื่องได้ช้าลงอีก 16% มันจะทำให้เขาแบบต้องปั่นช้ามากแน่ๆเลยอะไรเงี้ย แล้วก็นี่ก็เป็นแขวนระเบิดนะครับอันนี้แขวนระเบิดเอาไว้ถ้าแขวนคนในเสาขาวนะมันจะทำให้เครื่องระเบิดเลยเนาะโดยที่เราไม่ต้องไปกระทืบนะแขวนได้ถึง4ครั้งเลยนะครับ1ครั้งต่อคนเนาะแต่มันก็เป็นทานานะครับรักตัวกลัวตายเนาะ อันนี้เอาไว้ถ้าเขาเจ็บปุ๊บอะ ครบ4คนนะเขาจะปั่นเครื่องได้ช้าลง 12% ปะหรือเปล่าน่าจะทับกัน 2% อ่ะสมมติว่าถ้าติด4คนนี่คือปั่นเครื่องช้ามากเลยแล้วกันเนาะถ้าเขาไม่รักษาเขาก็จะติดทานาแต่ถ้าเขารักษาเขาจะติดไอ้ตะขอขาวดีครับเนาะ ไปเป็นคอมโบกันแล้วส่วน perk อันสุดท้ายก็เป็นปั๊บนะครับเอาไว้กระทืบเครื่องเวลาเราแขวนคนได้เนาะ เอาไปเป็นถ่วงเครื่องนะ ผมรู้สึกว่าแช็กกี้เนี่ยมันถามว่าอะไรง่ายไหมก็ไม่ค่อยง่ายนะ มันถ้าไม่มีไอ้ skill กระโดดก็ เดินตีอะแค่นั้นแหละ โอเคส่วน add-on ที่เราเอาไปก็เป็น add-on ถ้าเราหันเต่าผ้าเราจะลด cooldown 15% เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะอีก 10% ก็จะรวมกันเป็น 25% นะครับผมโอเคเราไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะ ไป let's go โอ้โห ลงสัตว์ เน่าหมิ่นตัวเราเล็กกระจิตเดียว
Life is full of surprises,
ไป
ain't it?
เราก็มองหาเครื่องไกลนะครับผมโอเคเนาะ ปกติแล้วเซอร์เขาชอบเกิดเครื่องไกลกันเพราะงั้น ก็กระทืบ อีเท่ว่ะ เท่ว่ะ สวัสดีทักทายสวัสดีทักทายนี้รู้สึกเราจะหายตัวนะ เจอนะ ฮัลโหล สวัสดีทักทายว่ายังไง ไม่รู้ตัวเลยล่ะสิ สวัสดีคิดเลสฟิลกระโดดบบะ
Everyone hiding? I just want to play.
มา ทางไหน วิ่งไปทางนั้น หลังบ้านหรือเปล่า อาจจะเอ๋อ้าวไม่มี เฮ้ยปกติเขาต้องมายืนมองหลังบ้านสิทำไมไปยืนมองหน้าบ้านอย่างนั้นน่ะ ฮัลโหล เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง ไอ้ไม่โดน คนนี้วิ่งลูปเดิมได้เลยมา พยายามยัดไม้อย่าให้เขาได้ใช้ไม้นะเอ้ยไม่ใช่สิ ต้องให้เขาได้ใช้ไม้ มา ล็อกไฟวายมาโดน เรียบร้อย เฮ้ยตัวนี้หลอกไฟมันก็ ถามว่าง่ายไหม ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เราไม่เคยโดนไล่ด้วยตัวเนี้ย ติ๊กท็อกติ๊กท็อก อยู่ไหนหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวกลับไปเฝ้า นั่นไงเจอ หนีไปเลย ไอ้กระจอก นี่แน่ โดน ฝังเหม็น ไปไหนอย่า อะไรกันมีไม้ตรงนี้ด้วยเหรอ มาคิดเลดฟิล วันบ้านเล็กวันเดิมเหรอจ๊ะ เอ้า ไปแล้วเหรอ โห เนี่ยหมดเนี้ยคือแบบ ไล่เสียงหัวใจ หายตัว เสียงหัวเราะมันน่ากลัวจัด โคตรโรคจิตเลย ไม่มีฮะเจอรอยเลือด แล้วก็วิ่งเข้าเล้าหมูไปไง เจ๊วับหลอกไฟมา โอเคเจอตัว ล็อกไฟมาเจอเอ๋ โดน เรียบร้อย เฮ้ย เขาจุดติดทั้ง80เลยนะ นี่แน่ เดี๋ยวว่าเขาเจอแช็กกี้บอยไปจนแบบไม่เล่นแล้วเห็นนะจ๊ะ เห็นนะอ้าวหายไปไหนละอยู่นี่นี่เอง มา สวัสดีทักทายยา ยากอยู่นะเอาจริง ไปไหนละ เจ๊ ยังอยู่ น่านะ จะช่วยเอ้า โอ้แล้วไปติดคิด ได้ ซ้ำเลยละกันงั้นอ่ะ อีไปไหนวะ หายไปแล้ว หายไปแล้วหายไปแล้ว สงสัยไม่อยากเล่นไป ไม่มีเสา ใกล้กว่านี้แล้วอ่ะมีแต่เสาขาวเอาไปก่อนแล้วกัน เอ้า เสาอยู่อะไรข้างหลังวะเนี่ย จบเลย Hello โหมด Hello ยอ นี่แหละปกติผมถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็เอาเป็น skill ย่นระยะ อะไรอย่างเงี้ย ว้าอยู่กัน3คนเลยทำอะไรอะอะไรอะ โอ้โหแล้วฝืนปั่นไงแล้วฝืนปั่นไงฮัลโหล แล้วฝืนจริงเหรอ จะฝืนขนาดนั้นเลยเหรอนี่อีกคนนึงอะ อีกคนนึงอะ ฝืนเหรอ ป๊อปหมดไม่ทัน โหเสียดายว่ะ มา ไม่แขวนเราป๊อป เรามากระทืบ เฮ้ยฝืนจัด แล้วติดจริง เดี๋ยวก่อนอยู่ไหน มานี่ เหมือนเขาไม่ตั้งใจเล่นยังไงกันไม่รู้ อย่า ไม่โดน ฮัลโหล ตุ๊กตา Good Guy มาแล้วจ้า Good Guy เด็กดีของทุกคนอย่า มา อุ้ยไม่ทัน ไปเฝ้าเลยเขาหิวเดือดอยู่ตรงนั้นแหละ มา ซ้ำอยากจะซ้ำให้เธอฟังฉันแล้วได้ยินเสียง ซ้าย ไหนวะ เข้าบ้านเหรออ้าวทางนี้ตัน แล้วซ้าย หวัดดีเฟิงหมินว่ายังไงล่ะจ๊ะ Hello good guy แล้วก็เดินกันอย่างนี้ ความรู้สึกเหมือนมันเดินช้าๆเนาะ วนรอบฟางอ่ะคือวนได้หลายรอบเลยอ่ะ ไป ตุ้ม แล้วคือ เตี้ยกว่าซานาโกะอีกมั้งเนี่ย อ่ะเล่นเสียง ลมไม้ไปเลยอุ้ยโอ้โหนึกว่าล้มฝั่งนู้น เวรกรรม อาจจะเอ๋ ไม่มาเหรอ โดนแน่ อะไรอ่ะ เอ้ยแล้วเลยได้ยังไง What the hell ไอ้นี่มันจุกเป็น เจอบ่อยอ่ะไซ อีกรอบเหรอฮะ มา เดี๋ยวก่อนหลอกว่าจะโดดแม่ง โดดนี่แน่ เฮ้ยมันจุกได้อย่างนี้เลยเหรอ โห แค่นั่งลงตัวก็ถลายออกไปเร็วอ่ะ เกินไปมุ้ย อะติด ตุ๊กตา Good Guy แชกกี้ อะไรนะ คนมันชื่ออะไรนะ ชาเลเลปะ ชาว เอ้ยแต่เอาจริงเห็นชัดอยู่นะว่าเป็นชาวอ่ะ เราก็ติ่งแช็กกี้อยู่นะ Yeah. หายไปเลยฮะ เอ้ยแต่เล่นแช็กกี้ไม่เหมือนเล่น Dead by เหมือนเล่นอะไรสักอย่างอ่ะแบบไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ มันแบบตัวเล็ก ถามว่ากว้างมันก็เจอมันก็กว้างอยู่แต่มองเห็นเซอร์ยากจังเซอร์มันเล็กตามอ่ะ ไอ หลอกไฟมา แต่ถามว่าหลอกไฟง่ายไหมก็อาจจะง่ายก็ได้ ไฟมันติดอยู่ที่ตัว เราหรือว่าตุ๊กตาล่ะ ตอนเนี้ย ความรู้สึกเรานะเหมือนเราเป็น ชาวรีเลย์อะที่กำลังบังคับตุ๊กตาอยู่ด้านหลัง อะไรอย่างงี้มากกว่าที่จะเล่นแช็กกี้ หายไปไหนแล้วอะ บางทีล่ะ ในตัวข้างหลังเราอาจจะมีเราแบบทำมือยุบยับยุบยับยุบยับอยู่แล้วก็บังคับแช็กกี้อยู่ก็ได้ใครจะรู้ มันไม่เหมือนเราสิงในแช็กกี้อ่ะมันเหมือนเรากำลังควบคุมแช็กกี้อ่ะเออใช่ โดยเราเล่นเป็นชาวอะไรเงี้ยแล้วเจอเงี้ยว่าอะไรอยู่แถวนี้ มา โดดเจม โคตรไกล ถ้ามาขับง่ายกว่านี้นะ น่าจะมัน อันนี้มันเหมือนเลยอ่ะ ไอฮิวบิลลี่อ่ะ แต่เป็นฮิวบิลลี่ที่ต้องแบบ โค้งง่ายกว่านิดนึง แต่มันก็เท่อยู่นะ มันก็ไม่ได้ช้าช้าขนาดนั้นฮิวบิลลี่ช้าช้ากว่านี้วะฮิวบิลลี่นี่ผมเล่นไม่เป็นเลยนะแบบแทบจะไม่เลยเลยอะเวลาเล่น มีปะ แล้วก็ขึ้นโอ้โหโคตรกว้าง เห็นเลยอะทุบเครื่องอยู่ก็เห็นอะ ฝันไปเลยอายไปโดนอีกนิดเดียว ไม่มาเล่นกับ Good Guy เดี๋ยวละจ๊ะ เฟิงหมินสักแก่ต่างกาจะเล่นน่ะ อุ้ยก็ตึงเกิน พับไม้ได้ยังไงวะน่ะ ไม่ใช่พับไม้อะพับได้แต่เราตีทะลุไม้ได้ยังไงวะ
Don't be a chicken.
หวัดดีจ้า อุ้ย หลอกไฟวะอ้าวอุ้ยมันหลงจริง เราคิดว่ามันจะไม่หลงโอ้โหแล้วก็วืด ไม่ เบาะเรียบร้อย บางทีเราก็คิดมาว่าเซอร์มันจะไม่หลงไงแต่เซอร์วันนั้นหลงจริง เอ๋ย ไป ขึ้นสู่ยอดเสาเลยจ้า Good guy Good guy ไม่รู้จะพูดอะไรจริงเลย มันเกมดูเนิบๆหรือเปล่าเออว่ะ หวัดดีมีใครอยู่ไหม ใช่ใช่ใช่รู้ละความรู้สึกเหมือนเราเล่น Identity แต่เป็น Identity ที่เร็วขึ้น หวัดดีปั่นเครื่องอยู่ทำไมอ่ะ Good Guy จะมาเล่นด้วย ไม่อยากเล่นกับ Good Guy หรอ Perfect สุดๆเลยเนี่ยเหมือนเราเป็นชาวรีเลย์มากกว่า ไป เห็นไอ้ skin นั้นนี่อยากได้มากเลยอ่ะตัวใหม่ ไม่ใช่ตัวใหม่ ตัวผู้หญิงอ่ะ เฮ้ย โดดโบ๊ะ โดดจริงไง โดดอย่างนั้นก็ไม่ทันนะจ๊ะถ้ามาเป็นวนจะกระโดดเร็วเหรอ ว่ายังไงอ่ะ อาจจะเอ๋โดดไม้ไหมอุ้ย เอาจริงคนนี้หลงง่ายนะ แต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะหลงไง ไป
We're gonna play a little game with hooks.
รู้สึกตุ๊กตา Good Guy มัน ก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละแต่เราไปติดภาพจำไอ้เวอร์ชันใหม่อ่ะที่มันหน้าเด็กอ่ะ ไอ้ตัวนั้นทุเรศมาก อะไรก็ไม่รู้ แต่ถามว่าเคยดูภาคเก่าไหมเคยดูนะ แต่ลืมไปแล้วมั้ง ไปไหนแล้วอ่ะ เหลืออยู่สองคนสองสไตล์ มันเกมนี้มันชิลเกินไปอ่ะแบบชิลชิล เขาไม่เล่นกันด้วยเหรอมั้ง แต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเคไม่มี เครื่องก็ได้โซนแล้วเรียบร้อยเขาปั่นเครื่องกับ ปั่นให้เราโซน ไม่มีอ่ะ เนี่ยใกล้กันมาก แต่ความรู้สึกแช็กกี้โอ้โหวิ่งช้านะ อุ้ย อะไรอ่ะ มานี่ดิ มานี่ดิ ฉันก็แค่อยากจะเล่นด้วย เท่านั้นเองบอย <laughs> มันควรจะมีอ่ะ <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ว่าควรจะมีหรอก มา หมดไม้เลยมา โอ้โหว่ะสองไม้แล้ว โดดเข้าหน้าต่างอีกสามไม้ก้าวไปเอื้อ อุ้ยถ้าฟันเมื่อกี้โคตรเท่ ทำได้ยังไงวะ อันนี้ผมลองเล่นมาสักพักแล้วผมก็เลยรู้ไงว่าแบบ มันถ้ากดต่อเนื่องอ่ะมันจะข้ามได้ต่อเนื่องเลย นะแล้วเจอนี่แน่ ปกติคือผมขอข้ามหน้าต่างปุ๊บอะปล่อยเมาส์เลย แต่มันมีตาหนึ่งอะที่ลองไม่ได้ปล่อยเมาส์ คือมันก็กระโดดข้ามไม่ได้เลย แต่ไม่ได้อัดไว้ เฮ้ยมานี่ ฮัลโหล ฮัลโหลไปไหนจ๊ะ เคทแดนสัน อาจารย์เอ๋คนนี้เขา วิ่งไปหาเพื่อน ไป ทบไม้ไปเลย บอบา โคตรโอ้โห อ้าว เล่นหน่อยก็ได้มา นี่แน่อุ้ยตายแล้วเปิดไม่ได้อ่ะจะบอกมันอยู่หน้าตู้ทำยังไงดีมันเปิดไม่ได้อ่ะ ตายแล้วโอ้โหเซอร์ได้ใจใหญ่เลยนี่เดี๋ยวออกมานะ อุ้ยตายมันเปิดไม่ได้อ่ะอุ้ย พอ ไอ้ออกมาเดี๋ยวนี้ จะออกไม่ออกไอ้มันเปิดไม่ได้เลยไอ้เซอร์นี่มันฉลาดจริงๆฮะ ใช่ไหมล่ะ เออ ไป เล่นแล้ว มา ตัวเล็กแค่นี้ เลือกเป้าง่ายเลยนะ อ้าวแล้วหายไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า ผมมัวแต่ไปเล่นกับอีกคนนึงจนแบบ อีกคนหาย ลงหลุมไม่ได้ลงหลุมแน่ๆเทพเจ้าแห่งหลุมมาแล้วจ้า หือ หลุมแบบ ไม่ใช่หลุม หลุม เท่าเข่าเลยเมื่อกี้ ต่อไปคงมีแบบเอเลี่ยนตัวเล็กๆงี้ปะแบบเดินเป็นมดปิ้ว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 มาเป็นอยู่ในเกม Dead by หรือไม่ก็สลามอะไรเงี้ย สลาม Dead by คานเป็นสลามย่อฉันจะดูดหัวเก ไม่มี เฮ้ย อันเนี้ย ไหนๆก็มีของแบบ ตัวโบราณแล้ว อยากได้มนุษย์ยุงอะ Mosquito Man ปะ หรือไม่ก็ไอ อะไรวะ Mothman ก็ได้ ไอตัวที่มันเป็นแมลงที่มันเป็นผ้าคลุม ร่างคนอะ ไหนๆก็มีแช็กกี้แล้ว อุ้ย ไกลจริงๆนะ เฮ้ยทำไปเล่นไปนะ20 นาทีเลยนะ เขาก็ปั่นเครื่องได้เยอะอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ตึงนะตีนี้ แต่แค่เขาเหมือนเขาไม่อยากเล่นอะ แต่เขาปั่น โหดอยู่นะ ปั่นที3เงี้ย เอาอะไรมา เอาพิสูจน์ตนมา โอ้ ก็ว่าอยู่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ